ไม่ได้ทำไมด้วย
ครับงอปวดนั่งยืนนุ่งเกงต้องนั่ง
อะไรนะ
ตอนนุ่งเกงได้นี่นุ่งไม่ได้
นุ่งกางเกงไม่ได้เลยนี่ถ้าเกิดเรางอขาอย่างเงี้ยอย่างงี้นะงออย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยชนก้นเลยไหม
ครับ
อย่างงี้ แล้วก็อย่างนี้เข้าไปได้เห็นไหม
ครับ
อันนี้คือขาตรงขาเดินเดิน เดินเดินดีข้างนี้ส่วนข้างนี้พอเรางอไปอย่างนี้ นี่ไม่ได้แล้วอืม เสร็จแล้วมาอย่างนี้ยิ่งไม่ได้เลยแปลว่าเดินยังไงเดิน ขา
เดิน
ขาไม่ตรง
ขยักขยัก
อ่าขยับขยับขาไม่ตรงแล้วขาโก่งไปแล้วอืม
เจอศูนย์นะครับ
อ่าเสียศูนย์ต้องไปเข้าไอ
เช็ค
เช็คเช็คระยะศูนย์ใหม่แล้ว
<laughs>
เข้าเข้าไอ ศูนย์ไอ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอัจจารบีไงหมอชอบอัจจารบี อ่าเรื่องจริงนะลุง
งานหมอผมไขดันขึ้นเลยนะหมอเนี่ย
หมอ อ่าใช่
ผมถึงมารีบมาหาหมออ่ะเช้าวันนี้มาเลยอ่ะ
อ๋อไข่ดันขึ้นเลยอ๋อมัน
ผมรดน้ำอยู่ยืนยืนอยู่มันเก่งหมอไข
ก็คือเป็นเก่งอ่ะใช่มันจะไปเข้าไข่ดัน
ไขดันลงไขดันเลยหมอปวดทำอะไรไม่ได้มันปวด
อ่า ไม่จะเจอคนไข้เจอคนไข้มาหลายคนนะคนไข้ชอบบอกว่าหมอให้ไปอัดจระบี <laughs> เอาจริงๆนี่ผมก็ตกใจกันนะผมเป็นคำเขาเฉยๆมันไม่ใช่จระบีหรอก
<laughs> แม่ ผมดู TikTok ติดตามหมออยู่น่ะ
อืมคนไข้คนไข้ไม่ชอบบอกว่าอัดจระบี
ผมก็เออดูหมอเนี่ยตรงเนี้ยเออเนี่ยเนี่ยหมอมันเริ่มนั่นเนี่ย
นอนหงาย
เนี่ยหมอมันปวดเนี่ยแสบเสียว
อืม
วันนี้ใครทำอ่ะตอนไม่ทราบ
เออ
เออไม่ทราบ
นอนตอนคืนมันก็ปวดนะหมอมันลงตรงขาเนี่ย
มันจะปวดนะ มันจะปวดตึ๊บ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 ไหม
ครับต้องยกขาเงี้ยหมอ
อืม
แล้วบางทีก็ลูดขาแล้วก็ยกแล้วลูด
อืม
ทีก็นอน มันลงตุ๊บๆเลยจริงหมอจริงอ่ะ
อืม
คือช่วง
ก็มันอั้นไง
ครับ
ประมาณต้นเดือน
นี่ไง
ผมต้องสังเกตมันเป็นอะไรว่ามันลงไขดันลงไขดัน
ที่ไป
อืม มาเลยตัวไข่ดันใช่ไหม
ครับรีบมาเลยไปบอยมานานแล้วจะพาพี่ชายเข้ามา
อืม
พี่ชายไม่ยอมมากลัวไอ้นั่น
แล้วเดินแล้วเวลาเดินแล้วมันเหมือน
อืม
เลือดมันไม่เดินนะหมอมันมือมันสั่นน่ะ
อืม
มันสะดุดสะดุด
ไม่กล้ามา
อืมเขาก็ก็เก็บไว้ก่อนไง
เดินเยอะ
เออเดี๋ยวนี้เป็นหนักเลยเขาบอก
ใช่ถ้าไม่มาก็เก็บไว้ก่อนนะอืมก็เก็บไว้งั้นนะ
เลือด มันยิ่งหนักเลยนะหมอ
<laughs> ใช่ไม่ค่อยมา
คือตื่นมา
เหมือนมันตายเลือดมันตายนะหมอ
เดิน
อืม
ฟัง เพราะเข้าไปเลย
นี่ผมมันจะเสียศูนย์เลยผม
อืม
จ้างพยาบาลให้เด็กมาเฝ้าด้วย
มันทรมานนะหมอนอนก็ทรมาน
อืม
เดินก็ทรมาน
เดินขาแข็งแข็งใช่ไหม
ครับ
อืม
ปัดเลยอ่ะเดินต้อง ยืนข้างเดียวข้างลากเลยอะ
อืม นะ พอปล่อยแล้วจะกลายเป็นเข่าเสื่อม
ครับ
อย่างเงี้ย
มีเสียงเก่าๆไหม
อืม พอบอกฟังนี้เขาเข่าเสื่อมห้องข้างๆก็เสื่อมกว่าเก่าไหม
เราก็เป็น
กลัว <laughs> เข่าเสื่อมแล้ว
หมอ หมอลง TikTok เลยนะเนี่ย
เราแบบไม่เจ็บอะอืม
อ่า ลุงไม่ทำตามบ้างไง
นะ
ไม่ทำตาม TikTok บ้างไง
ทำตาม
นะ
อืม
ต้องมาหามันทำตามแล้วไม่หายหมอ <laughs> หมอบอกให้ทำตามหมอทำตามเนี่ย
อ่า อ่า
ต้องมาหาเลยอ่ะ
ทรุดลงไปเลย
อ้าว
ไม่หายจะพาไอ้คนนั้นมาหาหมอ
ตรงไหน
พี่ชายอ่ะ
คนที่ว่าไอ้
คนหนึ่ง
ไอ้
เออ
อะไรนะ
มือสั่น
เส้นตายนั่นเหรอ
มือข้างขวาสั่นขับรถไม่ได้
มันบางทีเดินก็ไม่
อ้าว
สั่น
เป็น
ทำไมไม่รีบพามาเส้นตายนั่นเหรอ
แต่มันก็เป็น
เออเหมือนเส้นตายอะหมอ
อืม
เลือดไม่เดินแล้วอ่ะ
อืม
ผมบอกให้มันมามันก็ไม่กล้ามา
อ่า
มันขับรถอยู่ขับขับอยู่มัน มันเผลอไงเข้าเข้าไอ้ทางด่วนอ่ะ
อ้าว
มันลืมเบรกหรืออะไรมันแม่งถลายพลึบ บอกกูไม่นั่งกับมึงแล้วไอ้ชิบหาย
โอ้โหน่ากลัวนั่นน่ะ
น่ากลัวครับหมอ
อืม
มือมันสั่นเลยอะสั่นเงี้ย
อืม
แต่ฝังเข็มฝังอะไรก็ไม่หายนะ
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นเยอะนะครับหมอแบบเนี้ย
อืม ถ้ามาดึงหลุดปึ้งก็จะหายนะเนี่ย มันมันอั้นลมไม่เหรอเนี่ยข้างเนี้ย เดี๋ยวจะลองดึงหลุดปึ๊กให้มันหายเลย เอาทีเดียวเลยให้มันหลุด นี่นิ่มหมดเลยเนี่ยเนี่ย เลือดนิ่มเลย
อืม แล้วเดินเดินที่อะไรแบบตอนนี้อยู่ดี
อืม เจ็บหลังไหมเนี่ย
เจ็บอะครับ
อ่า
เจ็บตรงไอ้หัวเข่าเนี่ยหมอ
เดี๋ยวดึงทีเดียวก็หาย